ใจเลย เดี๋ยวก็บ่ได้ขึ้นน้ำเพิ่น
สวัสดีครับไปส่งบอสกับซ้อค่ะ
เมื่อนี้บ่ได้ไป
เราต้องตามให้ถึงวินาทีจนขึ้นรถเลยนะ
อันนั้นรถอันน้องปาล์ม
ไปคุณ
<laughs> อุ๊ย อืม เออ เทิงยาดม เทิงดมยา
โอ้ไปบ่นอกมัน
เทิงสิเป็นลม อ้อ โอ้ ๆ มันสิ รู้ลูกยาย
มื้อนี้ยังเป็นอากาศหนาวๆดีอยู่
อ้าว รถเจ้าอยู่ไส
พูน
โอ้ คือจอด วี ไอ พี แท้
ข้อมูล ทางเข้าที่จอดรถศิลปิน
เองเขาบอกแล้วว่าอย่าจอดไว้นี่
ไหน จักรยานสีชมพู โอ้ย
ไปก่อจังหวัด
คอยก็หาป้ายอันนี้แหละคอยหาพ่อพ่อ
จังหวัดจังหวัด
ไปจังในมนต์ไปจอดน้ำรถบัสอยู่พุ่น
เข้าไปใส่ก่อน
ไปยัง
พนมไพร
เข้ามาแรงเข้าไปใส่ก่อน
พนมไพรแม่แน่น
นั่นแหละพนมไพรนั่นแหละข่อยทองมาอยู่เดียวข่อยลืม
พนมมือ
ตอนเย็นก็จะเป็นบอยพนมไพร
อันนี้เป็นแม่แท้ๆเลยเหรอ แม่แท้ๆเขาเลยเปล่า
ไม่รู้แล้ว
พี่น้องว่าเบิ่งสรุปแล้วแม่น้องสิได้ไปจั่งใดนะ
มีแต่รถใหม่ โชว์รูมรถ ผู้ใดสิได้ขับนะ
เขาสอบจะ
อา เจ้าไปเปลี่ยนเบาะ แปลงเบาะรถบัสไปล่ะ
เอาแล้วมันเกี่ยวอย่างกับสี่สาม
เนี่ย
สื่อลงแหม
ผู้ใดมาบอกฮะ
เจ็ดสาม
อ๋อเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ้าเห็นป้ายทะเบียนรถข่อยไปซ้อ
ซื้อลง
มาซื้อลง
บอชี้ตัวตรงเลย บอ
แม่นมอาจไปแปลงเบาะรถบัสไว้ไป
มันอันเดียวฉันรีอยู่นี่สมมุติว่าบ่เห็นฉันเด้อ
อ๋อ
อ๋อสมมติว่า
<laughs>
เออเอา
อ๋ออ๋อเออโอเค
พี่น้องสมมติว่าไม่น้องอาจบ่ได้ไปน้ำเด้อ
สมมุติว่าบ่ได้ไปว่าติ
อืม
น้องน้องอาจไปใส่ละซอ
โอ้ยแม่นมขึ้นรถบัสแล้ว
โอ้ตี
โอ้แล้วไปขึ้นรถบ้านแล้วว่าใดอ่ะ
อืม
เออเอา
อืม ได้มุมหลังเนาะ
อืม
ได้มุมทางในเนาะ
อืม อืมค่ะ
ได้มุมในรถในหยัง
อืม ฮะ น้อง
หลังจากไม่ได้เห็น บี เอ็ม คันนี้มาเกือบสามเดือน
โดนแล้วอีหลี
เข้าศูนย์โดนแรง
จนก้นซาติ
มื้ออื่นซื้อเลขเล่ากันนะมื้อแลงนี่สี่เจ็ดเจ็ด
เป็น เป็นอิหยังนิดเดียว
อ๋อ
สี่นะพี่น้อง
เอาพี่น้องเอา
โอ้ยเงินก็หลายหายบ่มีหม่องไว้
เอา
โอ
โอ
มาปากไว้พ้
๊
ี่
ย
โอ้
เออ
แมวจะมันหลาย
เออ
เออ
อันนี้นี่มีเป๋าใส่
เอาเอา
จะใส่กับพ่อ
อยู่
บ่แม่นสิถาพอกันวันที่สามพอกันมื้อแลงนี้
ไปไปน้ำมันสิบาทขาเด้อย่าลงทุนกว่านั้น
เออเออ โอ้
<laughs>
ตกกำแพงกับพ่อแห้งเลย
โอ้ยตอนตกกำแพงเราก็เฮ็ดมาแล้วบ่ต้องเป็นห่วงแล้ว
ตกกำแพงก็มีติ
ข้อยยังจำบ่ลืมตอน
เออ
บ่
นั้น
ตกกำ
สาดน้ำก็ถึกแม่ว่านี่
โอ้ยรถมนดีให้
เดินทางปลอดภัย
ปะ
เป็นสีดำมันให้เห็นคนว่า
ค่ะ นี่ก็สินอนก่อนนี่ก็สิไป
นอนอยู่นี่บ่
สมมุติว่าเพิ่นไปกันสองคนแล้วแม่นุ่มบ่ได้ไปนำเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น
เอาไปทำไมคือข้อยสิได้ไป <laughs>
แม่น้องแม่นุ่มไปขึ้นรถบัส ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปเลยค่ะ
อืม ผู้ใดมาเขียนหยังซะอีก
แบรนด์หยังน่ะ แบรนด์ออย ไปแล้วนะครับพี่น้อง จี